ทำเหมือนป้าเวียนกั๋น เฮ้ย ไหม้ ไหม้ ไหม้ก่อน ไหม้ก่อน เดี๋ยวเฮาจะมาทอดชะอมนะเจ้า ชะอมทอดไข่ พอดีป้าเวียนต๋ำน้ำพริกกะปิไว้แล้วนะเจ้า นี่จ้า น้ำพริกกะปิป้าเวียน ป้าเวียนต๋ำไว้แล้วนะเจ้า ทีนี้ป้าเวียนจะมาทอดชะอมใส่ไข่นะเจ้า ชะอมทอดไข่จ้า ชะอมทอดไข่ ก็จะทำให้มันเป็นแผ่นบางๆ ป้าเวียนซื้อแต่ไข่นะเจ้า พอดีผักละหรือว่าชะอม ป้าเวียนมีต้นอยู่ตี้หลังบ้านนะเจ้า หอมหอม มาเด้อทุกคน มาลองทำเหมือนป้าเวียนกั๋น เฮ้ย ไหม้ ไหม้ ไหม้ก่อน ไหม้ก่อน คิดว่าเกือบไหม้ เกือบไหม้ เกือบไหม้นะทุกคน ช้าอีกนิดอด ตรงนี้มันเหลืองนะเจ้าทุกคน มันเกือบจะไหม้แต่ก็บ่ไหม้เตื้อนะเจ้า ป้าเวียนชอบแห้งๆ เจ้า เราจะกดน้ำมันให้มันแห้งๆ เสร็จแล้วจ้า ชะอมทอดไข่ หอมขนาดเลยเจ้า